ณตอนนี้ต้องเรียนพี่ๆตามตรงนะคะว่าหนูไม่มีความกังวลและความกลัวหลงเหลืออยู่แล้วค่ะเพราะณปัจจุบันเราได้เดินทางกันมาไกลมาก เราต้องการการเมืองไทยที่เป็นประชาธิปไตยแท้จริงที่มั่นคงเพื่อส่งสังคมไทยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยค่ะส่งต่อให้กับลูกหลานเราในอนาคตด้วย วันนั้นเราได้มีการเตือนแล้วค่ะว่าถ้าหากรัฐบาลไม่มีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของเราข้อเรียกร้องของเราจะไปไกลกว่ารัฐบาล วันนี้จึงเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากวันที่ 21 นะคะ เราให้เวลาทางสถานทูตนะคะได้มีการยื่นเรื่องไปทางรัฐสภาหรือว่ารัฐบาลของเยอรมนีก่อนค่ะทางนี้เราก็จะรอติดตามต่อไปค่ะ การชุมนุมวันนี้นะคะเกิดขึ้นเนื่องจากวันที่ 21 นะคะเราได้มีการเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ได้มีการยื่นข้อเรียกร้องค่ะว่า ประชาชนไทยนะคะในนามของราษฎรเนี่ยเราต้องการให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชานะคะลาออกแล้วก็ต้องการให้มีการปล่อยเพื่อนเราแล้วก็หยุดดำเนินคดีกับประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองนะคะแต่ทั้งนี้เนื่องด้วยเวลาล่วงเลยมา 5 วันแล้วนะคะเราได้ไม่ได้รับการตอบรับอะไรจากรัฐบาลเลยรัฐบาลยังคงจับเพื่อนเราแล้วก็ยังคงไม่ปล่อยตัวเพื่อนเราถึงแม้จะปล่อยที่ไผ่มา1คนก็ตามนะคะแต่เพื่อนเราอีก8คนยังถูกจำขังอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้น วันนั้นเราได้มีการเตือนแล้วค่ะว่าถ้าหากรัฐบาลไม่มีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของเราข้อเรียกร้องของเราจะไปไกลกว่ารัฐบาล วันนี้จึงเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากวันที่ 21 นะคะ กิจกรรมวันนี้ค่ะทางประชาชนนะคะได้มีการ เดินขบวนจากแยกสามย่านมาถึงสถานทูตเยอรมนีนะคะเพื่อยื่นหนังสือ
ทางแล้วหลังจากนี้ค่ะจะทำอะไรยังไงกันต่อ
ค่ะโดยแนวทางแล้วนะคะหลังจากนี้เราจะมีการ คอยติดตามนะคะว่าข้อเรียกร้องที่เราได้มีการยื่นไปนั้นได้รับผลตอบรับอย่างไรนะคะทั้งนี้รวมถึง3ข้อก่อนหน้านี้ด้วยก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกนะคะ2คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ยึดโยงกับประชาชนนะคะข้อที่3ก็คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ค่ะ
ประเด็นที่เราพูดถึงเนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงที่จะพูดในประเทศไทย และตอนนี้เรามีความเป็นกังวลไหมว่ากำลังจะถูกตำรวจจับกุมอีกหรือเปล่า ถ้าถึงตอนนั้นเราจะทำยังไง
ก็ณตอนนี้ต้องเรียนพี่ๆตามตรงนะคะว่าหนูไม่มีความกังวลและความกลัวหลงเหลืออยู่แล้วค่ะเพราะณปัจจุบันเราได้เดินทางกันมาไกลมากไกลเกินกว่าที่เราจะหันหลังกลับและไกลเกินกว่าที่เราจะ เสียกำลังใจหรือท้อณตอนนี้นะคะจุดประสงค์ของพวกเรามีเพียงอย่างเดียวค่ะคือเราต้องการให้ประชาชนไทยได้รับประชาธิปไตยที่แท้จริงสักที และทั้งนี้ ค่ะเราไม่ได้เรียกร้องเพียงเพื่อแค่พวกเราเพียงเพื่อแค่รุ่นเรา แต่เราต้องการการเมืองไทยที่เป็นประชาธิปไตยแท้จริงที่มั่นคง เพื่อส่งสังคมไทยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยค่ะส่งต่อให้กับลูกหลานเราในอนาคตด้วย เราต้องการการเมืองที่มั่นคงในสังคมไทยค่ะ เราถึงออกมาเรียกร้องตรงนี้ค่ะณตอนนี้เราให้เวลา ทางสถานทูตนะคะ ได้มีการยื่นเรื่องไปทางรัฐสภาหรือว่ารัฐบาลของเยอรมนีก่อนค่ะ ทางนี้เราก็จะรอติดตามต่อไปค่ะ การ บรรยากาศการพูดคุยก็ เราได้รับการตอบรับความดีค่ะ แล้วก็ทางท่านทูตเยอรมันค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเรียกร้องของประชาชนไทยเป็นอย่างมากเช่นกัน และท่านทูตเองก็ได้มีการรับปากค่ะว่าจะมีการตรวจสอบ แล้วก็จะมีการ ดูเนื้อหาเอกสารที่เราได้ส่งไป แล้วก็จะได้มีการส่งต่อไปยัง องค์กรที่มีความเกี่ยวข้องอย่างเช่นรัฐบาลหรือว่ารัฐสภาของเยอรมันต่อไปค่ะ